โอ้แม่เจ้า แฟชั่นสนามบินของคิมเบอร์ลี่ลุคนี้ ราคาตาแตกมาก บินลั่นฟ้าเดินทางไปร่วมงาน บิลเบสนูนมอลเล่ของคาเทีย ณ เมืองมาดริด ประเทศสเปน สำหรับนางเอกสาวซุปตาร์ ควงตำแหน่งว่าที่เจ้าสาว คิมเบอร์ลี่ และแฟชั่นสนามบินของเธอ แม้จะเป็นลุคเรียบๆ แต่ราคาแตกสุดๆ จะมีอะไรบ้าง Love Bracelet 1,150,000 บาท คาเทีย เดสตินิ่ง เวดดิ้งแบนด์ 725,000 บาท Love Necklace 159,000 บาท Love Bracelet 1,640,000 บาท จัส อันโค แบล็คเซต 428,000 บาท จัส อันโค ริง 193,000 บาท คาร์เตอร์ คาเทีย เอริง 8,643,537 บาท คาร์เตอร์ คาเทีย ริง 138,852 บาท รวมทั้งหมด 13,077,389 บาท